ต้องบอกว่ารถคันนี้มีเสน่ห์มากๆนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบรถกระบะสายซิ่งสายแต่งนะฮะแนะนำ Isuzu D-Max คันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนของแต่งเนี่ยร่วมๆแสนนะครับสีขาวมุกโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดีเซล สี่ ประตูตัว HI-LANDER โหลดเตี้ยลงมานะฮะหรือที่ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันก็คือยีราฟแคระนั่นเองฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรง Kevlar คาร์บอนนะฮะเป็นฝากระโปรงแท้ตัวนี้เป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะฮะพร้อมยางแน่นๆเต็มๆใช้ได้นานๆเลยนะครับตอนนี้ของทางร้านเชียร์มีบริการวิ่งเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านและในกรณีที่รถผ่านแล้วเรามีบริการส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านส่งทั่วไทยนะครับเพียงท่านคลิกมาเราโทรกลับทันทีนะครับและอีกอย่างหนึ่งของเรามีการันตีนะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแมนเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะครับก็เป็นรถที่เห็นกันบ่อยๆนั่นเองก็คือเป็น Isuzu D-Max ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆแต่ต้องบอกก่อนนะฮะตัวนี้เป็นตัว HI-LANDER นะครับเจ้าของเดิมเขาเอาไปโหลดเตี้ยลงมานะฮะหรือที่ภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันก็คือยีราฟแคระนั่นเองเดี๋ยวอธิบายเพื่อนๆฟังก่อนนะฮะก็เดี๋ยวให้ช่างกล้อง pan ไปรอบๆตัวรถก่อนนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าของแต่งเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับตัวยกสูงนะฮะเราเทียบกันง่ายก็คือไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรง Kevlar คาร์บอนนะฮะเป็นฝากระโปรงแท้ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเพื่อนๆอ่า แล้วก็ตัวนี้โหแม็กสวยมากๆนะฮะเป็นแม็กสิบแปดนิ้วแล้วก็พร้อมยางแน่นๆเต็มๆใช้ได้นานๆเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเพื่อนๆเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดีเซลเป็นสี่ประตูสีขาวมุกโรงงานเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมห้องโดยสารฝั่งนี้ก่อนนะฮะนี่นะครับ ความสวยความใหม่ของรถคันนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เอกสารก็คือ รถส่วนใหญ่นะครับที่เรารับซื้อเข้ามารถเข้าศูนย์ตลอดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะจะมี book service มีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็รถสวยแน่นอนนะครับ แจ้งโปรโมชั่นกับเพื่อนๆก่อนนะครับตอนนี้ของทางร้านเชียร์เนี่ยมีบริการวิ่งเซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านและในกรณีที่รถผ่านแล้วนะฮะเรามีบริการส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านด้วยส่งทั่วไทยนะครับเพียงท่านคลิกมาเราโทรกลับทันทีนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้นี่เลยเพื่อนๆจะสังเกตนะครับตัวนี้จะมีกล้องถอยตัวนี้จะเป็นกล้องถอยโรงงานเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นสีขาวมุกนะครับสวยมากๆคันนี้อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับตรงหลังคาเนี่ยจะมีคาร์บอนอีกหนึ่งชิ้นตัวนี้เขาเรียกว่าแก๊ปคาร์บอนนะฮะต้องบอกว่ารถคันนี้มีเสน่ห์มากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบรถกระบะสายซิ่งสายแต่งนะฮะแนะนำคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะฮะ เพราะว่าของแต่งเนี่ยร่วมๆแสนนะครับเพื่อนๆอ่าพาเพื่อนๆชมต่อเลยนะฮะในห้องโดยสารสี่ประตูเนี่ยได้รับความนิยมมากๆช่วงหลังนี้นะฮะเพราะว่าจะนั่งเป็นครอบครัวก็ดีจะบรรทุกก็ได้แล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำโรงงานนี่นะฮะอีกหนึ่งจุดนะฮะ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า roll bar นะครับตัวนี้มันใช้งานได้จริงนะเพื่อนๆก็คือในกรณีที่เกิดเหตุเนี่ยมันเสริมความแข็งแกร่งให้ body รถไม่ได้สวยอย่างเดียวมีประโยชน์ด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมต่อเลยนะฮะ นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นปรับพับข้างเป็นไฟฟ้าหมดนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะครับมีถุงลมนิรภัยจอก็จะเป็นจอจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบกันอยู่แล้วเป็นตัวหกเกียร์แล้วนะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดาขับง่ายขับมันประหยัดน้ำมันแน่นอนครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองชมรอบๆความสวยของรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในและอีกอย่างหนึ่งของเรามีการันตีนะครับไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมอีกหนึ่งจุดตัวนี้นะฮะตัวนี้เขาเรียกจุดจ่ายตังค์นะครับเขาเรียกเม็ดอาร์คเพื่อนๆประตูทั้งสี่บานนะครับจะเป็นหลุมเล็กๆเนี่ยนะฮะก็คือเม็ดอาร์คนะครับในหลายๆคลิปที่ผมรีวิวไปผมก็จะเปิดตรงเนี้ยให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามันคือจุดจ่ายตังค์นะครับแต่เพื่อนๆท่านใดที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับเราได้เพราะว่าเรามีรับประกันนะฮะมีบริการหลังการขายให้เพื่อนๆทุกคันนะครับแล้วก็ซื้อสดก็ได้ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมฝากระโปรงต่อ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับชมในห้องเครื่องยนต์คันนี้ต่อเลยนะครับอ่า โอ้โหเป็นไงครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าความอลังการของรถคันนี้มันอยู่ในห้องเครื่องอันนี้คือขุมพลังเลยนะแต่รถคันนี้ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับเครื่องเดิมนะฮะ แต่เจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่ใจในรายละเอียดของการแต่งรถนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะฮะน็อตพวกนี้เขาเรียกน็อตไทเทเนียมนะครับอ่าแล้วก็อะไรชิ้นส่วนพวกนี้เขาเรียกว่า anodize นะฮะเป็น anodize หลายๆจุดนะฮะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย หลายบาทอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยโห หลักร้อยหลักพันขึ้นทั้งนั้นนะฮะท่อเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดูฮะงานเนี่ยเชื่อมแบบเป็นเกล็ดปลาเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้คือรายละเอียดของตัวรถนะฮะอันนี้สำหรับคนที่เขารักรถจริงๆเขาถึงยอมเสียเงินขนาดนี้แต่งจุดเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่เครื่องยนต์เนี่ยแห้งมากเครื่องยนต์ไม่เคยแกะเครื่องยนต์แห้งๆใสๆแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะฮะคานหน้าพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเน้นรถเดิมนะฮะรถสวยรถเดิมตัวนี้นะฮะคือจุดจ่ายตังค์อีกหนึ่งจุดนะครับเพื่อนๆตัวนี้เขาเรียกว่าแผ่นเพจหรือแผ่นมอกนั่นเองนะ แผ่นเพจเดิมๆนะฮะจากโรงงานนะฮะไม่มีแกะไม่มีชนไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะอ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับอย่างที่ผมแจ้งนะฮะอยากได้รถสวยราคาไม่แพงผมแนะนำนะฮะ Isuzu D-Max คันนี้นะฮะย้ำนะครับเพื่อนๆว่าตัวนี้เป็นตัว HI-LANDER คือตัวยกสูงนะครับแต่เขาเอามาทำเป็นตัวเตี้ยนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้เอาตัวนี้ไปทำเป็นตัวสูงเหมือนเดิมเราก็ทำให้ได้นะครับอ่ะซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศทั่วไทยนะฮะเรายินดีส่งรถให้ท่านถึงหน้าบ้านหรือท่านใดที่มาไม่ถูกโทรสายตรงหาผมได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง นะครับหรือเข้าไปที่เพจร้าน CheerAuto นะฮะเรามีเพจนะฮะแล้วก็ร้านเราอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ผมฝากรถคันนี้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ